สวัสดีครับ ช่างไฟสุขุมวิทกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะสอนเรื่องการเข้าหัวสายแลนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำวัสดุแต่ละอย่างก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ วันนี้ที่มาสอนเนี่ยสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เพียงท่านเตรียมวัสดุเท่าที่ผมแนะนำไป แล้วก็ลองทำตามไปพร้อมกับผมนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยคือสายแลนครับ นะฮะสายแลนที่เราจะใช้เข้าหรือเป็นสายแลนที่อยู่ที่บ้านของท่านนะครับ แล้วมันเกิดเสื่อมชำรุดบริเวณหัวนะครับ ซึ่งใช้ไปนานๆ หลายปีก็จะเสื่อมได้นะครับ สายแลนที่ผมจะใช้ก็เป็นประเภท แคท ไฟว์ อี นะนะครับ แล้วก็กรรไกรอันนี้ คีมก่อนนะฮะ คีมตัวนี้เอาไว้ตัดสายแลนครับ เนื่องจากว่าสายแลนจะค่อนข้างเหนียวนะครับ สายสายแลนเนี่ยเวลาคุณใช้คีมตัดเนี่ย นะฮะผมเลือกคีมประเภทนี้เพราะว่ามันจะได้ตัดได้ง่ายนะครับ มันมีกำลังสูงนะครับ หรือคีมอื่นๆที่คุณสะดวกมีนะครับ แล้วก็กรรไกรคมๆนะฮะ ของผมนี่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ หรือเป็นกรรไกรอื่นก็ได้นะครับ แต่ขอให้เน้นคมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดปลายสายเนี่ยเลยต้องใช้คมๆนะฮะ แล้วก็ tester ครับ เอาไว้ทดสอบสายแลนในกรณีที่คุณทำเสร็จแล้วเนี่ยมาทดสอบดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้ นะครับ แล้วก็ หัวที่จะต่อสายแลนครับ ตัวนี้เรียกว่า อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เอาไว้เข้าสายแลน เดี๋ยวตอนวิธีทำจะได้รู้ว่าเข้ายังไงครับ แล้วก็จะมีมีปลอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ปลอกเข้าไปนะครับ พอต่อหัวแลนเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นปลอกนะฮะช่วย ในการกดงับนะฮะ แล้วก็ ดูแลสายตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ที่ที่จะมีโอกาสเสียบ่อยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยประคับประคองเป็นเคสอีกครั้งอีกชั้นหนึ่งนะครับ อายุการใช้งานสายแลนจะได้ทนทาน และก็คีมครับ คีมเข้าหัวนะครับ คีมบางท่านก็เรียกคีมย้ำสายนะครับ นะครับ clipping tool นะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า clipping tool ผมมีสองยี่ห้อเลยนะครับ เดี๋ยวจะใช้ทั้งสองยี่ห้อเลย เพราะว่าผมจะมีตัวหลักแล้วก็ตัวรองนะฮะ อันนี้ นะฮะ หัวสายแลน อันนี้คือตัวที่เขาเรียกเรียกไว้ ผมมีสองยี่ห้อนี้นะครับ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ เหมือนกัน นะครับ แต่เรามีเผื่อไว้เพราะว่าเวลาเราออกภาคสนามเนี่ย อันใดอันหนึงเสียหายเนี่ย เราก็จะได้มีอันหนึงเอาไว้ใช้นะครับ ปกติผมไปบ้านลูกค้าเนี่ย จะต้องมี วัสดุอุปกรณ์ไปเผื่อเสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเริ่มต้นเข้าสายแลนนะครับ เข้าหัวสายแลนเนี่ยสำหรับมือใหม่ ทำยังไงนะครับ ต้องเน้นย้ำว่านี่สำหรับมือใหม่นะครับ ท่านที่เชี่ยวชาญและชำนาญแล้วเนี่ย นะครับ ก็อาจจะผ่านคลิปนี้ไปเลยก็ได้ หรือว่า ดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ครับในอันดับแรกนะครับท่านจะต้องปอกสายแลนก่อนนะครับ เพราะว่าเปลือกด้านนอกเนี่ยจะค่อนข้างหนาและเหนียวนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ให้มีสายทองแดงทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแปดเส้นได้ออกมาเพื่อที่จะได้เข้าหัวได้นะครับ ก็เว้นระยะไปประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับแต่แนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือเพิ่งเริ่มทำเนี่ยอาจจะประมาณนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็ได้นะครับ เผื่อระยะไปเลยนะครับเผื่อระยะไปเพราะว่าเวลาเราดึงสายออกมาเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับส่วนท่านที่ชำนาญแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะครับตอนนี้ผมจะดึงออกมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็เอาสายตรงนี้นะครับงับเข้ากับคีม นะครับ คีมตรงนี้มันจะมีรูค่อนข้างใหญ่ทั้งรูใหญ่และรูเล็กนะครับผมจะใส่ไว้ที่รูใหญ่นะครับ งับไปนะครับเบาๆนะครับเล็กน้อยแล้วก็หมุน นะครับหมุนสาย หมุนสายหมุนคีมนะครับแค่นี้เอง พอให้มันเป็นรอยบากนะครับ แล้วก็ใช้การดึงนะฮะดึงออกมานะครับถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็งับไปที่รอยเดิม นะครับอีกทีหนึ่ง ทีนี้ของผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดี นะครับถ้าว่าคมมากๆเนี่ยมันอาจจะไปบาดถูกสาย ทองแดงที่อยู่ด้านใน สายแลนได้นะครับ นะครับพอมีรอยแล้วนะครับผมก็จะดึงออกมานะฮะ ค่อยๆดึงออกมานะครับถ้ายังดึงไม่ได้เนี่ยก็ค่อยๆงับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าพอดีผมไม่ได้ใช้ที่ปอกสำเร็จรูป ถ้าเป็นที่ปอกสำเร็จรูปก็จะง่ายกว่านี้นะครับ อ่าอันนี้ดึงค่อยๆดึงออกมาครับออกมาแล้วครับ
Yeah!
นี่คือสายแลนที่ที่เราดึงออกมาแล้วนะฮะ ครับสังเกตว่ามันจะมีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ไม่เกี่ยวนะครับเส้นนี้ นะครับเป็นเส้นใสๆ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ตัดเนี่ยฮะต้องใช้กรรไกรที่คมๆ ตัดออกมาเลยครับปึ๊บ ตัดมาแล้วนะฮะ สังเกตว่าจะมีสายมัดกันอยู่นะครับเดี๋ยวให้เราคลายเกลียวก่อนนะฮะ อย่างนี้ฮะ แยกออกมา มันจะมีสายอยู่แปดเส้น มัดรวมกันสองเส้นนะครับทั้งหมดก็จะเป็นสี่คู่ นะครับขอให้ท่านเนี่ย แยกคู่กันมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งตีเกลียวแต่ละสีออกมานะครับอย่าเพิ่งตี นะครับปึ๊บ แยกออกมาดังนี้ก่อนนะครับ สำหรับของผมเนี่ยผมจะใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ นะครับสายที่มันเป็นออกสีส้มๆนะครับ ส้มๆเนี่ยผมก็จะไว้ทางซ้ายนะครับซ้ายมือตัวเราเองตามมาด้วยสีที่มันมีสีเขียว แล้วก็เส้นที่มีสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะครับหลังจากที่เราคลี่เส้นออกมาประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ใช้มือนะครับหมุน
Yeah!
นะครับใช้นิ้วเนี่ยหมุนหมุนเส้นออกมานะครับในแต่ละแต่ละ เส้นแต่ละช่วงที่คลี่ออกมาเนี่ยมันจะประกอบด้วย เส้นสองสีนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีสีส้มนะฮะ สีส้มแล้วก็อันนี้สีส้มขาวขาวส้มอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ นะครับแล้วก็คลี่อีกเส้นหนึ่งออกมา ครับหลังจากที่เราคลี่ออกมาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเรียงสีนะครับทั้งแปดเส้นจากซ้ายสุดไปหาขวาสุดนะครับ นะครับ เริ่มต้นจากซ้ายสุดนะครับก็คือขาวส้มส้ม นะครับซ้ายสุดเป็นขาวส้มส้มนะฮะก็มาที่ส้มขาวส้ม ซ้ายสุดนะครับขาวส้มส้ม นะครับและเส้นที่สองเนี่ยก็คือสีส้ม นะครับท่านจะจับยังไงก็ได้นะครับเอาที่ท่านสะดวก นะฮะอันนี้ผมจะจับลักษณะนี้ นะฮะดูดูจากจากขั้วนะครับเห็นนะฮะขาวส้ม เป็นเส้นแรกตามด้วยสีส้มนะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือขาวเขียว น้ำเงินนะครับ ขาวเขียวขาวเขียวอยู่ตรงนี้ครับขาวเขียวเป็นเส้นที่สามนะฮะ จับรวมกันนะครับเข้าแถวกันไว้นะครับ ขาวเขียวเส้นที่สี่คือน้ำเงินครับ ก็เอาน้ำเงินเนี่ยนะครับมาเป็นเส้นที่สี่ ตามนี้เลยนะครับ นะฮะเนี่ย สาเหตุว่าทำไมต้อง ให้ปอกเส้นยาวๆไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้จับมาเรียงสีได้ง่ายๆนะครับ นะครับขาวส้ม แล้วก็ส้ม ขาวเขียว น้ำเงินนะครับ เส้นต่อไปเป็นขาวน้ำเงินแล้วก็ตามด้วยเขียวนะครับ ขาวน้ำเงินคือเส้นนี้เลย ครับขาวน้ำเงินครับ จับเรียงกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เขียวนะฮะ ดึงเขียวแล้วนะครับ นะครับเส้นต่อไปนะครับ ก็คือขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะฮะ ขาวน้ำตาล แล้วก็น้ำตาล นะครับตอนนี้รีดไปก่อนครับ นะครับถ้าท่านจับจับได้มั่นแล้วรีดไปก่อนให้เป็นเส้นตรงนะครับ รีดสายครับรีดสาย รีดสายนะครับ ตรงนี้มันจะยังดูขยุกขยุกอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับช่างมัน นะครับตรงนี้ขอมือขวาเนี่ยจับให้มั่นๆนะครับเพราะว่าสายมันจะได้เรียงตาม step นะครับเรียงตาม step และตามสีของมัน นะครับแล้วก็รีดให้ตรงนะครับรีดให้ตรงเป็นทางเดียวกัน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คสีกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตรงไหมนะครับ เส้นแรกครับขาวส้มแล้วก็ส้ม นะครับ เส้นต่อมา ขาวน้ำเงิน อ่ะขอโทษครับขาวเขียวแล้วก็น้ำเงิน นะครับ แล้วก็ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ เช็คสีให้มั่นๆนะครับ อันนี้ผมมั่นใจละว่าผมทำได้ละ ตรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับสำคัญ นิ้วหัวแม่โป้งทางขวาสำคัญมากเลยครับต้องบีบให้แน่นๆนะครับอย่าอย่าให้ให้ดิ้นหลุดไปได้ไม่งั้นสีจะเกิดการสลับกันตอนต่อมานะครับก็คือการตัด ตัดสายนะครับตัดปลายสายเนี่ยนะครับโดยวิธีการตัดปลายสายนะครับให้ท่านดูจากขั้วที่อยู่ปลายสุดนะครับ ที่เป็น ปลอกสายแลนนะครับ สีขาวเนี่ย นะครับนับจากจุดนี้นะครับไปอีกหนึ่งเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ นะครับแค่หนึ่งเซนติเมตรก็พอนะครับ เดี๋ยวตอนเข้าหัวแลนเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เดี๋ยวท่านจะทราบว่าทำไมต้องหนึ่งเซนติเมตรนะครับถ้าสั้นกว่านี้ก็ก็ก็ไม่ไม่ควรครับมันจะเข้าหัวยากถ้ายาวกว่านี้เนี่ยมันจะเผื่อเยอะเกินไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับอันนี้ผมประมาณได้แล้วนะครับ จับให้มั่นๆนะครับ แล้วก็ตัดให้มัน เส้นตรงกันเลยครับ นี่ฮะทำไมถึงต้องใช้กรรไกรคมๆเวลาตัดแล้วเนี่ย มันก็จะยังคมอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ครับ หัวสายแลนเนี่ยให้ท่าน นะครับถ้าท่านจับด้วยมือซ้ายเนี่ยตรงนี้ใช้เป็นมือขวานะครับแล้วก็ เอาส่วนที่เป็นทองแดงเนี่ยฮะแถบทองแดงเนี่ยเข้าหาด้านหน้าท่าน นะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปมันจะพอดีกันนะครับ ถ้าเราเรียงเส้นได้เรียบเนี่ยมันจะพอดีกันนะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วค่อยๆสอดเข้าไปครับ ช้าๆฮะไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ดันไปให้สุดนะครับให้แน่นๆพอตึงมือ เนี่ยครับสาเหตุว่าทำไมถึง ต้องปอกออกมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรเพราะว่ามันจะได้มีสายสีขาวตรงเนี้ย ยังพออยู่ในหัว เดี๋ยวเวลาคีมย้ำ เข้าหัวสายแลนเนี่ยมันจะได้ย้ำ ให้ไปโดนสายสีขาวด้วยนะครับความเหนียวความแน่นมันก็จะมากขึ้นถ้าท่านปอกสายยาวเกินไปเนี่ยสายสีขาวเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้เต็มช่องเนี่ย มันก็อาจจะหลุดได้นะครับตอนนี้ผมใช้ ยี่ห้อนี้ในการย้ำก่อนนะครับ สีฟ้านะฮะมันสังเกตว่าจะมีสองหัวนะครับเราเราใช้ช่องที่เป็นช่องใหญ่ช่องแรกนะครับ โดยที่เอาสีทองแดงนะฮะที่เป็น เป็นลายทองแดงเนี่ยฮะหันหน้าเข้าหาเรา นะครับด้านหลังมันจะเป็นหลังเต่านะฮะ ลักษณะมันเป็นหลังเต่าเนี่ยก็คือเข้าตรงนี้เข้าไปเลยครับ ครับ หลังจากเข้าไปจนสุดแล้วนะครับ อ่าครับดันไปให้สุดนะครับ ค่อยๆคีมค่อยๆบีบนะครับ ครับแล้วก็คลายคีมออกมาแล้วก็ดึงหัวออกมา ปึ๊บอ่า ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับอันนี้คือสายที่เราเข้า นะครับพอดีครับ โดยที่ตอนที่คีมย้ำเนี่ยมันจะมี แท่งเหล็กที่จะกดเข้าไปในนี้นะครับในพลาสติกตัวนี้แล้วก็ จะไปถูกสายสีขาวนะครับตรงนี้จะเพิ่มความแน่นจุดนี้นะครับถ้าท่าน ล่นสายออกไปเยอะๆนะครับจนถึงคอตรงนี้เนี่ยมันก็จะย้ำโดนแต่สายมันก็จะคีมมันก็จะล็อกไม่แน่น นะครับแต่ถ้าเกิดแถบยางสีขาวที่เป็นปลอกมันเนี่ยเหลือน้อยเหลือแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแน่นไม่มากนะครับใช้ไปไม่นานมันก็จะจะเสียหายอีกคราวนี้เราลองดึงนะครับพอตึงมือนะครับ อ่าครับอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปใส่สายอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านดูซ้ำอีกครั้งนะครับ ครับผมอันนี้สายอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่ปลอกสีเหลืองเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเมื่อครู่นี้ผมลืมใส่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการทดลองนะครับเวลา เวลาเราทำให้ลูกค้าจริงถ้าเราลืมใส่เนี่ย ต้องตัดหัวทิ้งเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเพราะว่ามาตรฐานการทำงานยังไงก็คือมาตรฐานนะครับอันนี้เป็นการสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ ต้องขอโทษทีนะครับที่ครั้งแรกลืมใส่ไป นะครับอันนี้ก็คือประมาณหนึ่งถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นะฮะตอนนี้ผมจะเหลือประมาณ นิ้วครึ่งนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับเอาคีมเนี่ยงับเข้าไปนะครับอย่างงับขาดนะครับ งับพอให้มันมีความรู้สึกว่ามันถูกถูกถูกปลอกสายแล้วนะครับ หมุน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 ครับ เส้นทองแดงนะครับให้หันเข้าด้านหน้าเรา แล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นหลังเต่านะครับ อันนี้ก็เป็นหลังเต่าหลังเต่าให้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเข้าไปแล้วมันก็จะจมกันพอดี นะฮะ จมพอดีเลยนะครับ แล้วก็เอามือ ดันเส้นสีขาวไปเบาๆนะครับแล้วก็เริ่มบีบครีมครับ สักครู่หนึ่งครับอ่ะ แล้วก็ลองปล่อยดูนะฮะ ถอดหัวมาดูนะครับ ลองดึงกระชากเบาๆนะครับว่าแน่นไหม โอเคแน่นแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่า สายจะใช้ได้ไหม เราจะมีวิธีการทดสอบนะครับอันนี้ครับที่ที่ต้องไม่ลืมนะครับ ใส่ปลอกเข้าไปนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะเกิดการ บิดได้นะครับในในเวลาใช้งานจริงเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปสวมเข้าไป มันก็จะช่วยรักษาขอบ นะฮะ ขอบปลาย ใส่เข้าไปแน่นๆปุ๊บนะฮะแล้วด้านนี้ มันก็จะหุ้ม ครับ ตัวหนีบพอดีเพราะว่าเวลาเราเข้าหัวเนี่ยเราก็จะต้องหนีบเข้าไปมันจะเป็นตัวล็อกนะครับแล้วเวลาเราต้องการถอดหัวเนี่ย เราก็จะกดตัวนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับมันจะเป็นการถนอม หัวแร่นะครับให้มีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันครับ เพื่อนๆที่สนใจงานของผมนะครับท่านสามารถติดตามผลงานที่ผ่านมาของผมได้ใน Google Search นะครับ ไอ จี Instagram เพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube เนี่ยครับ search คำว่าช่างไฟสุขุมวิทนะครับ search หาคำว่าช่างไฟสุขุมวิทนะครับผลงานที่ผ่านมาของผมทั้งหมดเนี่ยก็จะ อยู่ในนั้นเนี่ยแหละครับ ไอ จี Instagram เพจ Facebook Google Search นะครับสำหรับ YouTube เนี่ยท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่างไฟสุขุมวิท ถ้าท่านกดกระดิ่งสั่นไว้นะครับเดี๋ยวเวลามีผลงานใหม่ๆนะครับก็จะมีลิงก์แจ้งเตือนท่านมาโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยผมจะทำการทดสอบนะฮะทดสอบสายสัญญาณของเรานะครับว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ สายสัญญาณตัวนี้เนี่ยนะครับ มันแยกได้สองส่วนนะครับเครื่องทดสอบเนี่ยฮะแยกได้สองส่วนเผื่อว่าเวลาอยู่หน้างานอันนี้อยู่ชั้นหนึ่งอันนี้อยู่ชั้นสองนะครับในกรณีนี้อยู่ที่เดียวกันนะครับ กดปุ่มเลยนะครับเพื่อการเทสระบบ กดออนก่อนครับ นะครับสังเกตว่า มันจะวิ่งตรงกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แสดงว่าการทำงานของสายแลนนะครับสี่คู่นี้ ทั้งต้นสายและปลายสายทำงานพร้อมกันนะครับใช้งานได้ดีครับสามารถนำเส้นสายเส้นนี้ไปใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ ปุ่มนี้ยังบังคับได้ด้วยนะครับ ให้มันหยุดตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเช็คดูว่ามันหยุดอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ตรงกันหรือไม่ทั้งปลายสายและต้นสายนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจงานของผม สามารถ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างไฟสุขุมวิทนะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือ search หาผลงานต่างๆที่ผ่านมาได้ที่ เพจ Facebook ไอ จี Instagram หรือว่า Google Search นะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีรายการดีๆ ข้อมูลดีๆ มานำเสนอนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ